สวัสดีครับ วันนี้พบกันกับร้าน GOMOTOR นะครับ วันนี้ก็ มีรัด 900 นะครับ หรือ Kawasaki Z900 นะครับ สภาพ สุดสวยนะครับ นางฟ้านะครับ สีน้ำเงินนะครับ น้ำเงินเทานะครับ ของแต่งคันนี้ก็จะมีนิดๆหน่อยๆนะครับ แต่สภาพคันนี้ผมบอกได้เลยว่า ใครซื้อไปนี่คือคุ้มแน่นอนนะครับ ราคาไม่แพงนะครับ ของแต่งก็จะมีเป็นชิวหน้านะครับ เป็นชิวหน้าแต่งนะครับ ชิวหน้าแต่งสีดำนะครับ หน้ากากเฟรมรถก็ยังเดิมๆนะครับ ไม่มีรอยสะเก็ดนะครับ ตัวนี้เป็นปี 2017 นะครับ ตัวนี้เขาจะมี ABS หน้าหลังมาให้ด้วยนะครับ นี่นะครับเป็น ABS หน้าหลังนะครับ แล้วก็กันล้มล้อหน้านะครับ แถมมาให้ด้วยนะครับ ยางหน้าหลังยังเหลือเยอะๆนะครับ ยังเหลือได้เยอะแถมมาด้วยสีล้อสีน้ำเงินนะครับ ดูทรงสวยนะครับ ถัดขึ้นมาก็จะเป็นกาบหม้อน้ำนะครับ กาบหม้อน้ำนี่รังผึ้งยังดูสวยๆนะครับ ดูสวยๆไม่มีแตกเลยนะครับ คอท่อก็ยังดูสวยใสอยู่นะครับ ไล่ถัดมา เครื่องก็จะเป็นเครื่อง 900 ซีซีนะครับ ตอนนี้ก็จะติดตั้งเป็น crash bar มาให้ด้วยนะครับ crash bar กันล้มมาให้ด้วยนะครับ แล้วก็มีไฟสปอตไลท์นะครับ นี่ไฟสปอตไลท์ทั้งสองข้างเลยนะครับ ก็สามารถใช้เป็นไฟตัดหมอกได้นะครับ ก็ ดูดีใช้งานได้อีกอย่างนะครับ มาที่ตัวถังนะครับ ตัวถังยังเป็นสีเดิมๆนะครับ ไม่มีรอยขีดข่วนหรือรอยแมวข่วนใดๆเลยนะครับ อันนี้ก็จะติดตั้ง กันรอยถังมาให้ด้วยนะครับ ซ้ายขวาแล้วก็ตัวกลางนะครับ เบาะก็ยังเป็นเบาะเดิมๆนะครับ ไม่มีขาดไม่มียุ่ยนะครับ ถัดลงมาข้างล่าง ตัวนี้ก็จะเป็นไฟเลี้ยวนะครับ ไฟเลี้ยวแต่งนะครับ ไฟเลี้ยวหลังนะครับ ไฟเลี้ยวหลังมาพร้อมท้ายสั้นนะครับ ท้ายสั้นยางหลังยังเหลือเยอะนะครับ ท่อตัวนี้ครับก็จะเป็นท่อแต่งนะครับ ดูทรงสวยๆนะครับ ปลายคาร์บอนนะครับ ดูทรงสวยๆเสียงเพราะๆนะครับ โช้คนะครับ โช้คก็สปริงโช้คยังดูเหลือเยอะๆนะครับ นุ่มๆนะครับ ขี่ทางไกลได้สบายนะครับ มาดูฝั่งนี้บ้าง ฝั่งนี้ก็จะเดิมๆครับ อย่างที่บอกก็จะมี crash bar นะครับ สีโครงเขาจะดูเด่นๆกับสีตัวถังเลยนะครับ นี่นะครับดู สภาพอย่างนี้นะครับ โซ่สเตอร์สวิงอาร์มยังเหลือเยอะๆนะครับ โซ่สเตอร์ยังเหลือเยอะๆนะครับ สวิงอาร์มยังดูสวยๆนะครับ สภาพโดยรวมนี่ผมบอกได้เลยว่า คุ้มมากๆนะครับ อาจจะเรามาดูเลขไมล์กัน เลขไมล์คันนี้ผมบอกเลยนะครับวิ่งน้อยมากนะครับ วิ่งเพียง 6,731 กิโลเท่านั้นนะครับ อันนี้ไมล์แท้ๆนะครับ ไม่ได้กอนะครับ เสียงไมล์แท้ๆไม่ได้กอนะครับ ตัวนี้ก็จะติดตั้งเป็น มือเบรกมือคลัตช์แต่งนะครับ เป็นสีน้ำเงินสีเดียวกันกับตัวรถเลยนะครับ มาพร้อมกับ กระจกติดปลายแฮนด์นะครับ ดูหล่อๆสวยๆนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามา ฟังเสียงท่อกันนิดนึงนะครับ โอเค สวยๆนะครับคันนี้ ผมบอกได้เลยว่า ลูกค้าซื้อไปนี่คือคุ้มแน่นอนนะครับ Kawasaki Z900 Special ปี 2017 นะครับ คันนี้ทางร้านรอเปิดขายอยู่ที่ 239,000 บาทนะครับ 239,000 บาทจริงๆนะครับ ลูกค้าใช้เงินออกรถไม่เยอะนะครับ ลูกค้าถ้าเครดิตดีเครดิตประวัติขาวสะอาดก็สามารถออกรถรับรถได้สบายๆเลยนะครับ โอเค ผมก็ขอฝาก GOMOTOR สาขาอุบลราชธานีและ GOMOTOR สาขากรุงเทพนะครับ ถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจก็สามารถเข้าไปดูรูปหรือ inbox สอบถามได้ที่เพจ Facebook ได้นะครับ หรือจะ add เป็นไลน์ add ก็ได้ @GoMotor นะครับ เป็นภาษาอังกฤษนะครับ หรือจะโทรมาที่เบอร์โทรนะครับ 0848248444 นะครับ โอเค แล้วก็ขอฝากช่อง YouTube ด้วยนะครับ ช่อง YouTube GOMOTOR นะครับ ลูกค้าอยากดูรถคันไหนของทางร้าน ทางร้านก็จัดรีวิวให้แล้วนะครับ ก็สามารถเข้าไปรับชมได้ที่ช่อง YouTube นะครับ โอเค ผมก็ขอฝากรัด900 หรือ Z900 Special ปี 2017 คันนี้ด้วยนะครับ ถ้ามีรถคันไหนที่ดีๆนะครับสวยๆเดี๋ยวผมจะมารีวิวให้ลูกค้าทุกท่านได้รับชมนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ